เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผม หลังจากที่วันนี้นะครับได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มประสบการณ์ใหม่ให้ผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูรายละเอียด patch กันดีกว่านะครับ ว่า patch ใหม่ที่เขาปรับปรุงเซิร์ฟไปเนี่ยเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยอันแรกเลยนะครับผมก็เป็น hero support ตรงนี้นะครับนี่กิจกรรมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนซื้อพวกใบพาสนะครับเกมมือถือทั่วๆไปนะครับ แต่ว่านี้เนี่ยจะเรียกเป็น level support นะครับก็คือถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยก็คือแท่งทั่วไปนะครับ ก็เลื่อนเลเวลตามธรรมดาเนี่ยเลเวลหนึ่งของมันเนี่ยไอ level support นะครับก็จะได้เหรียญเลเวลสองได้ EXP อะไรอย่างนี้นะครับเลเวลสิบได้เศษชิปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยซื้อบัตรผ่านนะครับหรือว่าซื้อแท่งเรืองแสงเนี่ยแต่ละเลเวลนะครับเราก็จะได้ของที่มากกว่าแล้วก็ที่ดีกว่านะครับเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับก็จะได้ตั๋วสุ่มสิบใบเลยนะครับเป็นต้นนะครับผม หรืออย่างเลเวลแปดสิบเนี่ยอ่ะ ปึ๊บ เนี่ยอย่างเลเวลแปดสิบก็มีแจกเศษมีแจกตัวบาคุซันด้วยนะอ้าวอ้าวอ้าวหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าพี่ตัวนี้มันตัวใหม่หรือเปล่านะใช่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปรีวิวนะครับผมเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับไอโดยเลเวลนะครับมันจะเลื่อนยังไงนะครับก็คือให้เราทำ quest พวกนี้นะเป็นไม quest level support นะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกทุกครั้งหลังสำเร็จฝึกฝนขั้นพิเศษนับสามครั้งจะได้รับค่า support สองร้อยสี่สิบก็ตามนี้นะครับอย่างอันนี้เนี่ยมันทับ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับเราทำครบเนี่ยครบพวกนี้เนี่ยถึง หนึ่งพัน คะแนนนะมันก็จะเลื่อนเป็นเลเวลสองอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ รายวัน support นะครับแล้วก็จะมีเป็นรายสัปดาห์ support ด้วยนะครับเราก็สามารถรับได้เลยนะครับพวกนี้ก็เป็น EXP นะเห็นไหมเพิ่มแล้วเป็นหกร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็สามารถเอาเหรียญนะครับมาแลกได้นะเห็นไหมแลกพวกเศษ ssr สากลนะครับฮีโร่หรือปีศาจนะครับหรือจะเป็นเศษ sr ก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นพวกตั๋วสุ่ม supply อะไรพวกนี้เนี่ยมีหมดเลยนะครับผมนี่โอ้โหเรียกได้ว่าสุดๆครับอ่ะดูตัวอย่างหน่อยละกันนี่บาคุซันนะครับผมแล้วก็พวกเศษนับชิ้นส่วนสากล แล้วก็พวกเศษบาคุซันก็มีเหมือนกันนะหรือเป็นตัวละครก็มีนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าแจกหนักแจกเต็มจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเดือน สิบ นะครับก็ยังมีเวลาอีกหลายเดือนเลยนะครับก็สามารถมาลองเล่นดูกันได้นะเป็นซีซั่นนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยที่เมื่อกี้ได้เห็นไปนะครับก็คือเจ้าตัวใหม่นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมมาดูผมจะไม่รีวิวแบบเจาะลึกแล้วกันนะครับเพราะว่าจะ รีวิวแบบคร่าวๆก่อนละกันเดี๋ยวไปเจาะลึกใน อี พี ต่อไปทีหลังนะครับเพื่อที่ได้พูดเรื่องของรายละเอียดอัปเดต patch อย่างเดียวนะครับนี่ที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยก็จะมีในทางด้านของโซนิกด้วยนะ passive เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าอันเก่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่อันใหม่เนี่ยก็คือทุกการเคลื่อนไหวของโซนิกเนี่ยจะทำการโจมตีนะครับศัตรูที่ติดผลบทขยี้นะครับสร้าง damage โบนัส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับดูแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมอาจจะเพิ่มความแรงขึ้นหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกอันเก่ามันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผม รีวิวโซนิกให้ดูใน อี พี หน้าแล้วกันนะเพื่อที่จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะอันนี้ก็เอาเป็นว่ามันปรับปรุงนะครับ skill passive ของโซนิกแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดไฮไลท์ของเราเลยดีกว่านะครับที่เพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่ถึงสองตัวนะครับไม่ได้มาแค่บาคุซันตัวเดียวแล้วนี่เลยครับผมระดับ R ก็มานะครับนิกามูชินะครับโอ้โหตัวนี้เท่มาก <laughs> มือมีดนะครับนิกามูชินะครับเป็นตัวโจมตีรายเดี่ยวนะครับคลาสบ้านอาวุธนะครับผมสายต่อสู้นะครับอันนี้ก็รายเดี่ยวเหมือนกันนะครับพาตัวเองเข้าสู่สถานะกระหน่ำด้วยอันนี้ไม่ต้องพึ่งหมูหมูเมงเลยนะฮะ <laughs> ถ้ามาช่วงตอนเปิดเกมนี่หมูเมงไม่ต้องเลยนะทำตัวเองได้เลยนะครับใส่เข้าสถานะกระหน่ำนะครับผมอันนี้ก็เป็น passive นะต้องกระตุ้น critical นะเพื่อเพิ่ม damage โบนัสพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เฉยๆนะเพราะว่ามันเป็นแค่ระดับ R เท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าที่จุดเด่นนะครับที่ผมบอกก็คือนี่ครับเจ้าบาคูซันเนี่ยนะครับมันมี skill core หลักด้วยนะครับผมอ่ะมาดูที่มันเป็นสายต่อสู้นะครับแล้วก็คลาสบ้านอาวุธเหมือนกันเลยจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือ damage สาหัสเดี่ยวนะครับหลายหลายหลายคนอาจจะงงนะว่าไอสถานะสาหัสคืออะไรนะครับเดี๋ยวไว้ผมรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ skill หนึ่งเนี่ยทั่วไปนะครับก็เป็นการโจมตีรายเดี่ยวปกติเลยนะครับ skill สอง ulti นะครับก็จะเป็นรายเดี่ยวเหมือนกันครับแต่ว่าจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสาหัสนะครับก็คือเมื่อถูกโจมตีเนี่ยจะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีนะครับให้กับซัตสึกินะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เกิดการสูญเสียไปนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้เรารีวิวแบบจัดเต็มกันอีกทีนึงนะครับจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับแล้วก็ passive ของมันเนี่ยก็คือในฝั่งศัตรูนะครับถ้าหากมีศัตรูที่มี damage ภายในนะครับผมตัวเองเนี่ยจะเข้าสู่สถานะนะครับกระหน่ำนะครับเมื่อโจมตี damage สูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่โจมตีเดี่ยวเนี่ยแรงมากๆนะครับผมนี่และยังไม่พอนะครับ core มันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับดูครับผมเอฟเฟกต์ขั้นต้นนะครับขณะเริ่มนะครับต่อสู้จะได้รับพลังสามจุดนะครับทุกรอบเนี่ยจะได้โบนัสพลังเพิ่มหนึ่งจุดด้วยนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าโอ้โหตีกันมันอ่ะตีกันมันล่ะ <laughs> อันต่อไปนะครับเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับขณะเริ่มต่อสู้นะครับฝั่งตนทั้งทั้งหมดนะครับจะติดผลกระหน่ำหนึ่งรอบนะครับโอ้โหแล้วคิดดูนะครับเนี่ยคือทีม damage ของจริงเลยนะครับใครเล่นพวกตัวตีแรงๆตีหนักๆหรือตีหมู่เนี่ยโอ้โหแนะนำครับ มี core เจ้าตัวนี้ช่วยเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะมากๆนะเพราะว่ามันติดกระหน่ำนะครับ damage เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไอ้พวกตีหนักอยู่แล้วเนี่ยคิดดูตีหนักเข้าไปอีกนะครับโอ้โหตีอย่างนี้ตีเละเป็นขี้นะ <laughs> อ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันแบบ real time นะเข้ามาที่ประลองเลยนะครับนี่ ดวล real time นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเปิดวันที่หนึ่งกันยานะเป็นซีซั่นแรกนะครับอันนี้เนี่ยรายละเอียดก็ผมยังไม่บอกละกันเพราะว่ายังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวรอเปิดจริงอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวละกันครับแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็คือต้องเลเวลห้าสิบสองขึ้นไปถึงจะเข้าร่วมได้นะครับผมส่วน arena สุดยอดเนี่ยกับดวลสุดยอดเนี่ยยังไม่เปิดนะครับก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับสำหรับสองอันนี้นะฮะอ่าส่วนไอ้เจ้าบาคุซันเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงนะอาจจะมีคำถามอยู่ในใจนะว่าพี่มันมีในสุ่มหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้ามาพามาดูนะครับในสุ่มขั้นพิเศษนะครับ ไม่มีในสุ่มนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะได้จากเจ้าฮีโร่ support อย่างเดียวนะครับก็ต้องขยันกันหน่อยนะ <laughs> สายเติมเนี่ยก็อาจจะโอเคหน่อยนะสบายหน่อยนะครับก็อาจจะได้ง่ายๆนะครับก็เอามาลองเล่นดูกันได้นะครับผมซึ่งนี่ครับเห็นไหมใกล้จะครบแล้วนะครับสามร้อยตั๋วนะผมก็เก็บเข้าไปเรื่อยๆนะเนี่ยพยายามซื้อเวลา ห้าหก ใบนะครับนี่ผมซื้อเพิ่มอีกสิบใบโชว์แล้วปุ๊บนี่เป็นไงไม่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวผมยอมแลกเพชรเอามาซื้อเลยนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยตั๋วประมาณเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าช่วงที่ผมเก็บได้เนี่ยถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่เนี่ยแล้วผมเก็บได้กี่ใบก็เอาเท่านั้นนะครับแต่ขั้นต่ำคือสามร้อยใบแน่นอนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอีกไม่กี่ร้อย sub เท่านั้นเองนะฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะ <laughs> อ่าส่วนพวกอันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นการอัปเดตหลักๆของ patch นี้แล้วนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่เล็กๆน้อยๆผมก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะเพราะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นมากมายอะไรนะก็อย่างเช่นพวกแบบว่าเลื่อนเวลาฝึกฝนขั้นพิเศษนะครับให้ไวขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะหรือแบบพวกแก้ไขบั๊กอะไรต่างๆนะครับก็นั้นก็เป็นพวกเล็กน้อยนะครับที่ไม่ได้เป็นจุดใหญ่ๆผมก็จะไม่เอามาพูดแล้วกันนะมันเสียเวลานะบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับก็เล่นเน้นเล่นสนุกเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ย patch นี้นะครับสรุปเลยนะครับก็มีฮีโร่ support นะครับมีดวลแบบ real time มีปรับปรุง skill ของโซนิกนะครับผมแล้วก็ มีตัวละครที่เข้ามาใหม่สองตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับดูรวมแล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ